การตัดสินใจของมิซึยะในการที่เขานั้นจะเข้าร่วมแก๊งใหม่ของทาเคมิจิอย่างแก๊ง Thousand Winter สรุปแล้วมันมีบทสรุปแล้วแหละว่าเขาจะเข้าหรือไม่เข้ากันแน่ ก็สวัสดีครับ ก็ถ้าพูดถึงเรื่องราวของการ์ตูนเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์นั้นนะครับในตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงของการปูเนื้อเรื่องหรือปูเรื่องราวเกี่ยวกับศึกครั้งใหม่นะครับซึ่งจากที่พวกเราได้อ่านมังงะของโตเกียวรีเวนเจอร์มาก็พอจะรู้แล้วแหละครับว่าในภาคนี้จะเป็นภาคสุดท้ายและของโตเกียวรีเวนเจอร์แต่สิ่งที่สำคัญสุดๆเลยนะครับกับการย้อนอดีตกลับมาของทาเคมิจิในรอบนี้ก็เรียกได้ว่านะครับก็เกิดความบรรลัยจักรค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมล่ะครับเกิดการสูญเสียการเริ่มต้นใหม่นะครับหรือก็มีคนที่มันยิ่งใหญ่ขึ้นมา ซึ่งแน่นอนความสูญเสียที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นกับการสูญเสียไปนะครับของดราเคนจากการที่พี่แกนั้นนะครับต้องตายลงไปและทำให้เนื้อเรื่องเรื่องราวต่างๆ นั้นก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลย จากก่อนหน้าจะมี3เทพใช่ไหมมันก็เหลือเพียงแค่เทพเดียวเท่านั้นก็คือเทพไมกี้ของเรากับแก๊งใหม่ของเขานะครับอย่างแก๊งคันโตมันจิไคและไมกี้เข้าสู่ dark mode แบบเต็มตัวไมกี้นะครับก็กระทืบทาเคมิจิซะยับแม่ยับเลย ซึ่งแน่นอนนะครับเนื้อเรื่องเนี่ยก็ค่อนข้างจะพลิกเลยจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเราก็คิดว่าโอเค ถ้าหากทาเคมิจินั้นจะมีแก๊งใหม่ของตนเองนะครับเพื่อปะทะกับไมกี้เนี่ยก็น่าจะเอาแก๊งแบล็กดากอนนะครับมาต่อสู้กับไมกี้ใหม่ในเมื่อเขานั้นถูกแต่งตั้งนะครับให้เป็นหัวหน้าแก๊งแบล็กดากอนคนล่าสุดไปแล้ว การฟื้นฟูแก๊งนี้มาเนี่ยมันก็จะดูเข้าท่าใช่ไหมเพราะว่าแก๊งแบล็กดากอนนั้นเนี่ยถูกก่อตั้งโดยพี่ชายของไมกี้และก็นะครับลูกทีมแก๊งแบล็กดากอนรุ่นที่1เลยเนี่ยก็เป็นคนของแก๊งบามันใช่ไหมซึ่งแก๊งบามันเนี่ยถือได้ว่าเป็นพันธมิตรที่ดีต่อทาเคมิจิเลยนะครับและนะครับทางด้านของดราเคนก่อนที่เขาจะตายเขาก็เป็นหนึ่งในคนนะครับของแก๊งบรามันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจึงทำให้มันไม่แปลกเลยนะครับหากแก๊งแบล็กดากอนนั้นจะถูกฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ แต่ปรากฏว่ามันก็พลิกโผใช่ไหมเพราะว่ามันได้เกิดการตั้งแก๊งใหม่ขึ้นมา โดยจะเป็นแก๊งค่อนข้างมุงมิงนะครับก็คือแก๊งใหม่นะครับของทาเคมิจินะครับชื่อแก๊งว่า Thousand Winter ก็มาจากชื่อของจีฟูยุนี่แหละ ซึ่งแน่นอนนะครับแก๊งนี้เนี่ยจะมีแค่ 2 ก็กระไรอยู่นะครับก็เลยเกิดการรวบรวมกันเกิดขึ้นนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นอดีตลูกทีมนี่แหละที่ทาเคมิจินั้นพยายามจะชักจูงนะครับเป็นเอสุภชัยในการเข้าแก๊ง ซึ่งมันก็ไล่เลียงมาเรื่อยๆนะในการเข้าแก๊งนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือนะครับล่าสุดเนี่ยมันก็จะมีคนนึงนะครับอย่างมิซึยะอดีตนะครับหัวหน้าหน่วยเนี่ยของหน่วยที่ 2 ของแก๊งโตเกียวมาจิไคที่ปฏิเสธการเข้าร่วมแก๊งนะครับกับทาเคมิจิเนื่องด้วยว่านะครับก่อนหน้าเนี่ยก่อนที่ดาเคนจะตายเนี่ยมิซึยะเนี่ยเคยได้พูดคุยกับดาเคนก่อนที่ดาเคนนั้นนะครับจะไปตามตัวไมกี้กลับมานะครับซึ่งมิซึยะตอนแรกเนี่ยก็เหมือนกับว่านะครับจะช่วยดาเคนในการแบบว่าไปตามไมกี้กลับมา แต่ว่าดาเคนนั้นให้มิซึยะสัญญากับตนแหละครับว่าให้มิซึยะนั้นนะครับไปทำตามความฝันของตัวเองซะเถิดนะครับในการที่มิซึยะนั้นอยากจะเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์เนี่ยก็คือไปเป็นซะไปแบบตามความฝันของตัวเองซะส่วนภารกิจในการตามตัวไมกี้กลับมาเดี๋ยวดาเคนจะเป็นคนจัดการเองนะครับซึ่งในท้ายที่สุดแล้วอย่างที่เราทราบดี ว่าดราเคนเสียชีวิตไปนะครับภารกิจของดราเคนนั้นไม่ประสบผลสำเร็จ จึงทำให้มิซึยะนั้นเนี่ยก็คือยังสองจิตสองใจอยู่ว่าจะเอายังไงดีนะ จะไปแบบว่าช่วยเหลือนะครับทางด้านของทาเคมิจิดีหรือเปล่า แต่ว่าถ้าทำแบบนั้นเนี่ยก็จะเป็นการผิดสัญญาต่อดราเคนหรือเขาจะทำตามความฝันของตัวเองนะครับแต่แน่นอนนะครับในท้ายที่สุดแล้วเขาก็ยังทำตามความฝันของตัวเองอยู่นะโดยการที่ไปงานประกวดแฟชั่น ซึ่งแน่นอนนะครับงานประกวดนี้ค่อนข้างสำคัญเลยนะ เพราะว่าหากมิซึยะนั้นอยากจะโด่งดัง หรือมีหน้าที่การงานที่มันดีไปกว่านี้ก็คือจะไปแบบว่าสายนี้ตรงๆเลย คือถ้าชนะงานประกวดนี้แล้วก็นะครับเขานั้นเนี่ยก็จะไปได้ไกลใช่ไหมซึ่งในท้ายที่สุดแล้วงานประกวดครั้งนี้เนี่ยเขามาในธีมมังกรคู่ ซึ่งแน่นอนนะครับหากใครที่ติดตามโตเกียวรีเวนเจอร์มาก็จะรู้นะครับว่ามังกรคู่เนี่ยมันคืออะไรนะครับก็อย่างที่เราสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นว่าดราเคนนั้นจะสักรูปมังกรใช่ไหมที่หัวของตนเอง และมิซึยะนั้นก็สักด้วย เพราะจริงๆแล้วต้นแบบนะครับหรือว่าเขาเรียกว่างานโลโก้เนี่ยของไอ้รอยสักนี้เนี่ยมันมีการออกแบบดีไซน์มาจากมิซึยะดราเคนนั้นเนี่ยก็คือเอาเบนโตะไปแลกมาแล้วนะครับก็เลยสักมา มันจึงเกิดตำนานมังกรคู่เกิดขึ้นนะครับมิซึยะก็เลยใช้ไอเดียนี้นี่แหละในการทำนะครับเป็นงานแฟชั่นโชว์ของตนเองและในท้ายที่สุดแล้วพี่แกนั้นได้รับรางวัลเป็นอันดับที่1นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าหน้าที่การงานเนี่ยพุ่งปี๊ดแน่นอน คือแบบอนาคตสดใสนะครับมีโอกาสรวยสูงเลยล่ะถ้ามาในด้านนี้แล้วนะครับได้รางวัลที่ 1 เป็นการการันตีอีก แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ทำให้หลายคนนั้นไม่อยากจะคาดคิดเลยนะครับกับสิ่งที่มิซึยะทำโดยการที่พี่แกนั้นนะครับไม่ขอรับรางวัลนี้แล้วมาประกวดทำไมวะเนี่ยแต่จริงๆผมก็เข้าใจนะที่มิซึยะมาประกวดเพราะว่าอะไรผมว่าอาจจะเป็นเพราะเขานั้นก็คงอยากจะรู้แหละว่าประสิทธิภาพของเขานั้น ในการที่มาประกวดเนี่ยจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะครับซึ่งแน่นอนมันก็เป็นไปตามฝันของเขา แต่เขาเวทดูแล้วนะครับว่าเขาจะทำตามความฝันของตนเอง หรือนะครับช่วยเหลือเพื่อนของเขาอย่างทาเคมิจิหรือเปล่า เขาตัดสินใจในการช่วยเหลือทาเคมิจินะครับก็คือไม่รับรางวัล และเขานั้นนะครับก็สวมชุดยูนิฟอร์มนะครับของแก๊งโตเกียวมาจิไคแล้วก็เปิดรอยสักของเขานะครับก็เหมือนกับว่าเขานี่แหละจะเป็นตัวแทนของดาเคนเองนะครับในการตามตัวไมกี้กลับมาให้ได้นะครับผมว่าช็อตนี้มันค่อนข้าง impact สำหรับแฟนคลับโตเกียวรีเวนเจอร์มากๆจนในท้ายที่สุดเราก็รู้เลยแหละครับว่าทางด้านของมิซึยะนั้นนะครับตัดสินใจจะช่วยเหลือเพื่อนเก่าของตนเองอย่างทาเคมิจินะครับผมเชื่อได้เลยแหละครับว่าต่อให้อนาคตของเขานั้นจะดีหรือไม่ดี แต่ถ้าเขาทิ้งเพื่อนไปเขาคงจะเสียใจตลอดชีวิตนะครับอันนี้แหละเป็นบทสรุปที่สำคัญเลย ซึ่งผมว่านับจากนี้ไปเนี่ยคงได้เห็นนะครับอดีตร่วมแก๊งนะครับของแก๊งโตเกียวมาจิไคเนี่ยมาเข้าแก๊งนะครับของแก๊งใหม่ของทาเคมิจิเยอะแยะมากมายแน่นอนเพราะว่ากำแพงอย่างมิซึยะเนี่ยที่ดูแล้วโอกาสจะเข้าแก๊งน้อยมากๆยังเข้าได้เลยนะครับคนอื่นในแก๊งเนี่ยคงจะไม่ใช่เรื่องยากแล้วล่ะที่จะมาเข้าอยู่ในแก๊งนี้นะครับเผลอๆนะครับอาจมีตัวละครตัวอื่นเซอร์ไพรส์อีกมากมายก็เป็นไปได้นะครับซึ่งพอได้มิซึยะมาแล้วถามว่ามิซึยะจะมีบทบาทที่สำคัญหรือไม่แน่นอน บทบาทเรื่องการต่อยตีสำคัญแน่ๆนะครับแล้วก็ระบบของแก๊งนี้อาจจะมีการตั้งเป็นหน่วยอีกก็เป็นไปได้ แต่สิ่งที่สำคัญสุดเลยก็คือจะมีการออกแบบดีไซน์นะครับเสื้อแก๊งให้มันเท่ๆจริงๆเสียทีหลังจากที่จิฟูยุนั้นนะครับเอาเสื้อแก๊งแบบโคตรจะมุงมิงนะครับก็คือเป็นทาสแมวของเขาเนี่ยมาเข้าร่วมเข้าสู่แก๊งของตนเองคือเดินไปไหนไม่มีใครกลัวแน่นอนนะครับใส่เสื้อแมวในการไปตีกับชาวบ้านชาวช่องเขาจึงทำให้การออกแบบนะครับชุดแก๊งใหม่เนี่ยบอกเลยแหละครับว่าน่าจะเด็ดดวงม มากๆเลยนะครับเผลอๆเอาธีมมังกรคู่นี่แหละมาเป็นธีมของแก๊งอีกทำให้ในตอนนี้นะครับแก๊งของทาเคมิจินั้นดูแข็งแกร่งเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่อย่างที่ผมเคยพูดไปในหลายๆคลิปแหละครับว่าต่อให้รวบรวมคนเก่าๆของแก๊งโตมันมาก็ใช่ว่าจะสามารถจะต่อสู้นะครับกับแก๊งของไมกี้ได้เพราะว่าไมกี้คนเดียวก็ยืนหนึ่งนะครับยืนหนึ่งสู้ได้ทุกคนอยู่แล้วจึงทำให้มันก็เลยแบบว่าอยากให้มีโอกาสสูงเป็นพันธมิตรกันหรือนะครับนำคนจากแก๊งบรามันมาเข้าร่วมมันจะทำให้แก๊งใหม่นะครับของทาเคมิจิแก๊งอะไรบ้างขอดู list ก่อนแก๊ง Thousand Winter แหมชื่อเรียกยากเหลือเกินแก๊ง Thousand Winter ของพี่แกเนี่ยก็น่าจะดูแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นและสามารถนะครับฉุดไมกี้นะครับออกจาก Dark Mode มาให้ได้นะครับเพราะปัจจุบันนี้ผมว่าไมกี้น่าจะไปไกลแล้วนะเพราะดูตัวร้ายตัวอื่นเนี่ยอย่างเจ้าเซาก็ตายไปแล้วใช่ไหมมันเหมือนไม่ได้มีขวากหนามอะไรแล้วเกี่ยวกับตัวร้ายตัวอื่นน่าจะเป็นการต่อสู้กันโดยตรงเลยระหว่างทาเคมิจิกับไมกี้ดูดิครับว่าทางด้านของทาเคมิจินั้นนะครับที่ไม่ได้มีพละกำลังอะไรเลยมีเพียงแค่ความอึดถึกทนความมุ่งมั่นและก็มันสมองจะสามารถนะครับโค่นล้มไมกี้ได้หรือเปล่านะครับและก็จะเป็นการจบยุคที่ชั่วร้ายของโตเกียวรีเวนเจอร์ได้หรือไม่นะครับเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มานะครับจะรู้เหมือนกันว่าทุกคนคิดยังไงนะครับกับการที่ทางเคมิจินั้นจะต่อสู้กับไมกี้และมิซึยะนั้นจะมีบทบาทที่สำคัญมากน้อยมากแค่ไหนนะครับสำหรับแก๊งใหม่อย่าง Thousand Winter นะครับน่าสนใจเลยสำหรับประเด็นนี้และเหมือนเดิมนะครับหากใครอยากจะรับชมอะไรก็คอมเมนต์มานะครับสำหรับโตเกียวรีเวนเจอร์นั้นผมพยายามจะ weight ลงนะครับอาทิตย์นึงเนี่ยอยากให้ลง 1-2 คลิปนะครับด้วยการหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้มันก็มีหลายเรื่องใช่ไหมอย่างตอนนี้โตเกียวรีเวนเจอร์เริ่มกลับมาเดือดอีกครั้งแล้วถ้ามันเดือดมากๆเลยเนี่ยก็คงจะลงบ่อยมากยิ่งขึ้นนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันเพราะว่าจริงการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยคนทำน้อยส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยทำเกี่ยวกับวิเคราะห์กันแต่ผมอยากจะทำแนวนี้เพราะผมรู้สึกชอบการ์ตูนเรื่องนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบด้วยเช่นกันและเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ